เพจ ซี เอส แอล เอ เนี่ยโพสต์ว่านักการเมืองทอทหาร นักข่าวก็ไปสัมภาษณ์ท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลค่ะ วันนี้นายกรัฐมนตรีว่ายังไงกับเรื่องนี้คะ
ท่านท่านนายกครับทางตำรวจได้มีรายงานนักการเมืองทอทหารบ้างครับที่ค้ายามาครับ
ในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ
ภาคใต้ มีตำรวจมีรายงานท่านนายกมาว่า
อืม ยังไม่ได้รายงานแต่ว่าทราบมาจาก ข่าว
แบบนี้ได้
ไม่ใช่ทินไม่ใช่ทิน
นักการเมืองทหารนะคะเขา เขาก็มองว่ามันเป็นการดิสเครดิตทางการเมืองที่ออกมาช่วงนี้
ไม่ไม่ใช่เกิดจาก พรรคภูมิใจไทยไม่ไม่ได้เกิดจากการเป็นรัฐบาลหรือเป็นนายกรัฐมนตรีไม่เกี่ยวครับฝ่ายข้าราชการประจำเขาก็ยังคงทำหน้าที่จริงๆแล้วตอนนี้เขาทำหน้าที่อย่างเต็มที่ด้วยซ้ำ เหมือนกับเป็น มากเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยมีอำนาจจำกัดในช่วงที่ยุบสภาแล้วก็กำลังเข้าเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งอย่างเงี้ย ทุกวันนี้ผมไปไหนถ้ามาหาเสียงเงี้ยลองมีรถนำก็ตายเลย ไม่มีใครมาผู้ว่าก็ไม่ไม่กล้ามานายอำเภอไม่มีใครกล้ามาผมก็ไม่กล้าให้เขามาด้วยถ้ามาเดี๋ยวผมซวย ในส่วนของผมเองเนี่ยเราก็ทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี ในการ บริหารราชการแผ่นดินส่วนการบริหารราชการแผ่นดินในในเรื่องของการปฏิบัติก็เป็นหน้าที่ของ ข้าราชการประจำ นะครับทหารพลเรือนตำรวจเขาก็ทำหน้าที่ของเขาไป
ยืนยันว่าไม่ใช่ทินนะคะท่านก็ชื่ออนุทินไงมีทอทหารเหมือนกันแล้วก็ยืนยันค่ะว่าข่าวเรื่องของการจับกุมเนี่ยเป็นการมอบอำนาจให้กับข้าราชการไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเป็นรัฐบาลอะไรทั้งสิ้นนักข่าวยังถามเพิ่มเติมด้วยว่ากรณีที่มีการออกมาเปิดเผยถึงสิบนักการเมืองที่เกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์เนี่ยนะคะหลังจากนี้จะมีการเปิดข้อมูลเพิ่มเติมหรือไม่นายกอนุทินยืนยันว่าเรื่องนี้ได้มอบนโยบายไปแล้วซึ่งนโยบายหลักก็คือไม่ได้สนไม่ได้ดูว่าเป็นชื่อใครปิดชื่อแล้วดูพฤติกรรมพันไปถึงใครเอาผิดอย่างถึงที่สุดค่ะ
นายกครับแล้วแล้วแล้วสิบนักการเมืองที่รัฐมนตรีที่ทำมาเคยบอกเคยรายงานบ้างครับว่าเป็นพรรคไหนอะไรยังไง
ผมใช้นโยบาย
จำได้ไหมครับ
ปิดชื่อ ถือพฤติกรรมเพราะนั้นผมไม่ถามใครทั้งสิ้น
อืม อืม
เปิดมาเจอใคร ก็คนนั้น
อืม
อย่าง
ไม่มีไม่มีข้อยกเว้นผมถึงไม่ถาม
ครับอย่างนักการ
แค่แค่สั่งการว่าต้องดำเนินการ กับผู้ที่ทำผิดกฎหมายอย่างเต็มที่
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องรายงานว่าเป็นใครไม่ต้องมาถามว่าถ้าเป็นคนนี้จะให้ทำยังไงต่อนะครับ
คือคือตอน
แล้วก็ยึดถือแนวนี้มาตลอด
ปิดชื่อถือพฤติกรรมนะคะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เดี๋ยวต้องติดตามต่อในส่วนของสิบรายชื่อนักการเมืองที่เกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์และยาเสพติดส่วนประเด็นที่เพจ
ครับ
ซี เอส ไอ แอล เอ เปิดขึ้นมาก็อาจจะต้องตั้งคำถามกลับไปว่าเจ้าตัวจะชี้แจงอะไรหลังจากนี้หรือไม่
คือผมว่าปัญหาคือสื่อไทยนี่แหละ เมื่อเห็นแล้วว่าเปิดโดยไม่รับผิดชอบมาหลายรอบแล้ว แล้วหายเสียหายทีเนี้ย
ค่ะ
ปัญหาก็คือโพสอะไรเดี๋ยวพูด ยืนยันว่าสิบรายชื่อนั้นเปิดแน่นอน แต่เปิดเมื่อดำหาก็คือเลิกให้ราคา เมื่อเราเห็นว่าสื่อไหนได้มีพฤติกรรมไม่รับผิดชอบ เลิกให้ราคาเลิกสนใจ ส่วนเขาโพสต์อะไรเดี๋ยวผู้เสียหายไปฟ้องเอา ไม่ควรเอาไปขยายเพิ่มเติมอีก อันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะ
ค่ะ
ส่วนที่นายกพูดสิบนักการเมืองเนี่ยถือแนวทางก็คือปิดชื่อถือพฤติกรรม ความหมายคือไม่ได้หมายความว่าจะไม่เปิดชื่อ เหมือนที่คุณชัยชนกชิดชอบพูดเมื่อวานนี้ยืนยันว่าสิบรายชื่อนั้นเปิดแน่นอน แต่เปิดเมื่อดำเนินคดีหลังจากนี้ เจ้าที่รวบรวมพยานหลักฐานตามเนื้อผ้า
ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือสิบชื่อนั้นไม่ได้หมายความว่าเป็นสสทั้งหมด ไม่ได้หมายความว่าเป็นผู้ช่วยเป็นผู้สมัครสสทั้งหมด และไม่ได้อยู่พรรคเดียวกันทั้งหมด แต่เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับนักการเมือง
ค่ะ
เป็นคนเกี่ยวข้องกับนักการเมือง บางคนอาจจะไม่ใช่ผู้สมัครสสบางคนอาจจะไม่ใช่อดีตสสและไม่ได้อยู่พรรคเดียวกันหมด เพราะฉะนั้นรอดูหลังจากนี้จะมีชื่อใครบ้าง แล้วจะถูกดำเนินคดีข้อหาอะไรกันบ้างนะอันนี้ที่รัฐมนตรีดีอีเปิดเผยแล้วย้ำเมื่อวานนี้นะ